สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็ถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เมื่อคืนนะคะกว่าจะถึงได้นะคะ เครื่องก็ delay น่าดูเลยถึงประมาณตีสองเนาะวันนี้ก็เลยจะมาเห่อของให้ดูกรุบกริบนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คิดถึงกันก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทักทายกันเข้ามานะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเห่อของแล้วก็มามีอะไรให้เพื่อนๆดูบ้างนะคะ ซึ่งเป็นของฝากจากเกาหลีเนาะอันแรกที่จะมาเห่อวันนี้นะคะก็คือ T Concept Eye นะคะ ตัวนี้จะเป็น Lip Pigment นะคะ ซึ่งอดรนทนไม่ไหวนะคะ ซึ่งเห็นแบบว่า Beauty Blogger หลายๆ คนเลยนะคะ เขารีวิวกันแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าฝั่งเกาหลีบ้างฝั่งไทยบ้างนะคะ แล้วก็หลายๆ คนซึ่งเป็นอ่า Beauty Blogger ชื่อดังใน Socialcam นะคะ ก็เอามารีวิว ก็ไม่เคยใช้เลย ไม่เคยคิดจะไม่จริงๆอ่ะก็อยากจะใช้นะคะ แต่ว่าด้วยที่ว่าเรามีลิปสติกเยอะมากเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันก็คงจะเหมือนกันละมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอซื้อมาแล้วนะคะ เฮ้ยแบบพอลองใช้แล้วมันมันเลิศมากๆ สีที่ได้มาสีแรกก็คือ Electro Pink นะคะ สีก็จะเป็นชมพูเข้มๆนะคะ สีที่สองก็คือสี Modern White นะคะ ก็คือสีขาวก็เอาไว้เบรกกับสีเข้มๆได้นะคะ มันก็จะทำให้ดูหวานแล้วก็ดูนุ่มขึ้น ส่วนสีนี้คือสี Mellow Pink นะคะ สีขายดีนะคะ แล้วก็สี Mint Beige นะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีนูดๆนะคะ ส่วนสีนี้ก็จะเป็นสี Issue ก็จะเป็นสีแบบว่าส้มๆแจ๊ดๆเลยนะคะ ก็เอามาผสมเอามา mix กันได้แทบทุกสีเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาสี Mint Beige แล้วก็ Mellow Pink ผสมกันให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนที่แบบว่าแตะออกมามันจะเป็นน้ำๆแบบ เป็นน้ำใสๆก่อนนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่พอแตะมาแล้วเฮ้ยสีมันสวย แล้วมันก็เบรกสีทุกสิ่งทุกอย่าง ได้แบบว่าดูเป็นธรรมชาติ เนี่ยค่ะ เพราะบางครั้งลิปสติกสีเดียวมันแบบว่าพอเราทาแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้สีที่เราต้องการเนาะมันเนี่ย งานต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Tint Bar ของ Triple Shot นะคะ เครื่องสำอาง วี ดี แอล นะคะ ซึ่งถ้าเกิดจำได้ก็คือที่เคยรีวิวขนตาปลอมไปนะคะ ตัวนั้นเลยนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ขายดีจริงๆ เพราะว่าเอ่อมีน้องๆหลายคนถามเข้ามาว่าพี่รู้จักไหม ถ้าเกิดพี่รู้จักพี่ช่วยรีวิวให้หน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็เลยมาจัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะ Tint Bar นะคะ สวยแล้วก็แซ่บก็จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ ก็คือสี Triple Red Triple Pink แล้วก็ Triple Peach นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม สีเนาะ ก็ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะมีออกมา มีทั้งหมด สาม สี ไล่เป็นแบบนี้เหมือนขนมชั้นนะคะ สีนูด แล้วก็เหมือนเป็นลิปกลอส แล้วก็เป็น tint นะคะ ทำมาแบบนี้ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็ เหมือนกัน ลักษณะเดียวกันเลย เวลาทาก็จะให้ปากแบบว่าอวบอิ่ม แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเหมือนอ้ำพัชราภาโดยไม่มีสาเหตุเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครเห็นปากของอ้ำแล้วนะ จะรู้เลยว่า เฮ้ย แบบอยากมีปากเหมือนอ้ำก็ต้องใช้ตัวนี้นะ เครื่องสำอาง วี ดี แอล นะคะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็ลองไปหาดูนะ ส่วนใครที่สามารถ อ่า pre-order ได้ก็ลองดูแล้วกัน อาจจะเพิ่มเสียตังค์ให้เขานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ งานต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องสำอางของ Today โอ เอ็น แอล นะคะ เพราะมันเขียนแบบเนี้ย เห็นปะก็เลยไม่รู้จะอ่านยังไงนะคะ อันนี้เป็นกิ๊บติดผมเนาะ ไว้เวลาแต่งหน้านะคะ ส่วนอันนี้ตัวเป็น Finger Painting นะคะ ก็เป็นลิปกลอสนะคะ ซึ่งแบบว่ากลิ่นหอมผลไม้มากนะคะ แบบสดชื่นมากเลย แล้วก็สีมันจะออกนูดๆแบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่ หอมแบบว่าผลไม้มากๆเลยอ่ะ นี่ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Finger Painting นะคะ ตัวนี้เป็น Doe Eye Eyeshadow Crayon นะคะ ก็จะคล้ายๆกับของเอ่อ ที่เคยรีวิวไปเนาะ จำยี่ห้อไม่ได้แล้ว เออเนี่ย ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Finger Painting นะคะ เป็น Art Lip Gloss นะคะ ก็ได้มาสองสีนะ นี่ อันนี้ขอไปเปิดให้ดูนะคะ แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แว็ก นะ อันนี้ก็จะเป็น แว็ก แว็กผมผู้ชาย ก็ Today โอ เอ็น แอล เหมือนกันหอมมากนะคะ ก็เดี๋ยวเผื่อไปมีงานที่ต้องเซ็ตผมผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคละ แพคเกจจิ้งก็สวยด้วย งานต่อไปนะคะก็จะเป็นอ่า Professional Eyebrow Angle Brush นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของมิชชานะคะ ลักษณะแปรงก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยมีพี่ช่างแต่งหน้านะคะในซอยทองหล่อนะคะ ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าอ่าชื่อดังในซอยทองหล่อเลยนะคะ ฝากซื้อนะคะ พี่ฝ้ายเนาะ บอกชื่อเลยละกัน เป็นเพื่อนของพี่โดรยานะคะ ก็เราก็เลยเลยรู้ความลับ Beauty Secret ของเขานะคะ ว่าเขาใช้อะไรเขียนคิ้วถึงสวยนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้แล้วแปรงนิ่มมาก แล้วก็ contour ได้ง่ายด้วยนะคะ นี่ของมิชชา จะเป็น Mascara Magic Pour Mascara ทู เอ็กซ์ นะคะ ของเครื่องสำอาง Holika Holika นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องสำอางแม่มดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครแบบว่าเป็นแฟนคลับของ Mascara ของ Holika Holika ก็รู้ดีอยู่แล้วเนาะว่าด้วยคุณลักษณะของแปรงมันเนี่ย ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนลูกตุ้มอย่างเงี้ย แต่เวลาปัดแล้วเลิศมากอ่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกันน้ำด้วย เลิศมากๆจริงๆ อ่ะเดี๋ยวปัดให้ดู นี่ค่ะ แปรงนิ่มมาก แล้วก็ พอปัดมาแล้วเห็นปะ ดูเหมือนติดขนตาปลอมเลยนะคะ Holika Holika นะคะ Magic Pour นะคะ อ่า มาสคาร่าแม่มดเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดินสอนะคะ ตัวนี้เป็น pencil สีนะคะ สีฟ้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ของ Holika Holika เหมือนกันนะคะ ก็ไว้แบบว่ามาแบบว่าเขียนลูกเล่นให้กับดวงตาอะไรแบบนี้ เหมือนที่เราเคยรีวิวของอ่ายี่ห้อ Clio ไปแล้วนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นของ Holika Holika เนาะ สีก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ฟ้าสดฟ้าแจ่ม โอ้ยไม่เขียนดีกว่า โอเคให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะ ไปต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวดหมู่แบบว่า สกินแคร์นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Emotion ของ โอ เอ็น แอล นะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของผู้ชายนะคะ นี่แบบนี้นะคะ อุ้ยตายละ จริงๆมันไม่ใช่แบบนี้ โทษทีค่ะ มันเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็ปั๊มๆนะ อันนี้ก็ซื้อมาให้คุณพ่อนะคะ ตัวนี้ โอ เอ็น แอล นะคะ เป็นสกินแคร์สำหรับผู้ชายนะคะ นี่ก็ประมาณที่ร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอ่าของ Skin Food นะคะ ตัวนี้เป็น Green Tea Milk Cleansing Foam นะคะ โฟมล้างหน้านะคะ ที่ทำจาก Green Tea นะคะ ก็จะได้กลิ่นของ Green Tea เนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอ่า Premium Tomato Whitening Essence นะคะ ก็จะทำให้หน้าขาวสว่างใสนะคะ ตัวนี้ก็ของ Skin Food เหมือนกันนะคะ ตัว Tomato นะคะ ซึ่งถ้าเกิดอยากหน้าขาวใสก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะ เซรั่มตัวนี้เลิศมากๆเลยเนาะ อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้คือ Go Caviar Serum นะคะของ Skin Food ถ้าเกิดใครมีโอกาสนะ ต้องลองใช้ตัวนี้จะบอกว่ามันเลิศมากๆนะคะ หลายครั้งที่แบบรีวิวของฝากจากเกาหลีนะคะ จะต้องไม่พลาด Skin Food นะคะ แต่รอบนี้ไม่มีอีชูดี้นะคะ เพราะว่ารีวิวไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็แบบว่าให้เครดิต Skin Food มากเนาะท้ายนะคะเป็นงาน finale สุดๆเลยนะคะ แกะก่อนเนาะ อันนี้เป็นตัว ซอนวาซูนะคะสกินแคร์ของซอนวาซูนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว eye cream นะคะ เป็น Time อ่าอ่า Time Teasure นะคะ ชื่อแบบอ่านยากมาก โอเค ก็คือ eye cream แล้วกันเนาะ ง่ายดี เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ซึ่งจะบอกว่าราคาแพงมาก ถ้าเกิดบอกราคาแล้วจะแบบอยากจะร้องไห้อ่ะ อืม แต่ว่าราคาก็ถูกกว่าไทยนิดเดียวนะคะ นี่ลักษณะก็จะเป็นขวดหรูหราไฮโซแบบนี้ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าซอนวาซูเป็นสกินแคร์ซึ่งตอนนี้ได้รับกระแสนิยมค่อนข้างมากนะคะ ขออนุญาตไม่แกะให้ดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้แล้วก็จะจะมาบอกให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเนาะ นี่เลอค่าที่สุดนะคะ แล้วก็ฟินที่สุดนะคะ อันนี้คือตัวที่ฟินที่สุดคือ eye cream ของซอนวาซูนะคะ ราคาอ่าแพงมากเลยอะคือแบบว่ากัดฟันซื้อนะคะ อันนี้เป็นอ่าตัวนี้เป็นของแถมนะคะ เขาจะแถมมาเป็นเซตแบบนี้ นี่ก็จะมีเป็นอ่า emulsion เป็นเซรั่ม แล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นโทนเนอร์นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น eye cream เซตเล็กเป็นแบบ travel set นะคะ น่ารักเลยทีเดียว หมดแล้วนะคะสำหรับอของที่ haul ในวันนี้แล้วก็เห่อของในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่คิดถึงกันแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆด้วยที่ยังไม่ลืมกันนะคะ แล้วก็กดไลค์เยอะๆแล้วก็ repost เยอะๆนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาทำแต่งหน้าให้ดูเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ